อะสามยกค่ะ
โทษนะ
สองสาวสวย
กรรมการก็ไม่ได้ว่าเขานะ
นี่ กิฟซ่ากิฟซ่า
กรรมการ ดีก็มี
โรงเรียนเบญจลักษ์วิทยา
ชั่วก็มี
มีครับมีครับ ใช่ใช่ครับทุกวงการแหละ
น้ำเงินก็ปิ่นเพชรศิษย์สารวัตรเดชนะ
โปรโมเตอร์
ขอบคุณครบเครื่องเรื่องกีฬาพักยกสองแปดเจ็ดยกที่หนึ่ง
โฆษก เล่นเหมือนกัน ผมไม่สน
สามยกพอ
เงินเดือนผมหกหมื่นน่ะเนี่ยยังไม่อยากมาเลยนะ ผมไม่ชอบการพนัน
ลุงตะวันกับเมฆพยัคฆ์ขึ้นมารอมาเตรียมเลยครับคู่เอก
ผมก็ไม่ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันครับ ผมไม่ถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่เคยเล่น บางครั้งบางครั้งนี่ผมรู้เลยว่ามวยต้องแพ้แน่นอนไม่จะไม่กล้าเล่นเลยไม่เล่นเลย
อ่า
คือถ้ามาเล่นแล้วถ้ามันได้มามันมันคงจะไปเลยมันคงแบบว่า กลัวเราแบบไปฝืนใจแบบว่าก็พอได้บ้างอะไรก็จะแบบเข้าไปลึกๆเลย
คู่มวยหญิงที่ผมขึ้นห้ามเนี่ย ถ้าผมเป็นเซียนนะ ผมได้เงินเยอะ เลขคู่เดียว
อ่าฮะ
แล้วชาวบ้านเราไม่รู้
ใช่ครับ อย่างคู่
แต่อย่าลืมนะคะ
คู่เงาเงาน้อยนั่น
28 กุมภา 28 กุมภา
น่าเล่นมากเลย หน้าต่อเท่าไหร่ก็หน้าต่อ ไม่ไงก็ชนะอยู่แล้วใช่ไหม
ผมมาเพราะต่อขาดเลย
ศึกรวมพลคน
ใช่ครับ
ผมมาเพราะต่อขาดเลย
มวยกันทะลัก
ใช่
ร้านบุญเสริมโอสถบวกจอห้าพยัคฆ์
ไอ้มุมน้ำเงินน่ะสิทธิ์สารวัตรเดชเนี่ย
พุกประชาชื่น
เอ่อ ถ้าผมไปสร้างนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่า แกจะอยู่กับผมได้ไหม
อ๋อ
ต้องฝึกกว่านี้หนักกว่านี้ครับ พัฒนาการขึ้นช้ามาก ตัดสินมาหลายปีแล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าพัฒนาการ
อะนี่มาดูยกแรกครับ แดงนี่กิฟซ่า โรงเรียนเบญจลักษ์วิทยานี่ซ้อมอยู่กับทีมงานอาจารย์ยศพันธ์สุกายนี่ครับนี่ทีมงานเสี่ยวีวีวอเพชรชลอาจารย์น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่สิงห์เก้ามังกรครับอืมปิ่นเพชรเอา
เออจับเนี่ยเซียนก็เล่นแดงแล้ว
น้ำเงิน วันนี้สามยกนะสามยก
ลักษณะจับเนี่ย
แดงกิฟซ่าครับ หมดยกแรกครับ
โอ้อาจารย์สุดสาครทีเด็ดเก้าเก้าสนใจจะย้อนยุคนะ เออ ใครสนใจหาคู่ให้หน่อย อาจารย์สุดสาครทีเด็ดเก้าเก้าลุงตะวันมาเท่าไหร่ครับสี่พันอ่าครับครับครับลุงตะวันมาสี่พันครับ เมฆพยัคฆ์ครับ มีมากกว่านี้ก็ยินดีเพิ่มนะครับ เชิญเชิญขอบคุณเจ๊ฝนคนสวย คิดฮอดลูกไส้เป็นกรรมการนะเนี่ยเยี่ยวลูกไส้เพิ่นเออแม็กน้ำน้องแม็ก อยู่ฟังจอมบึงหนุ่ม ยินดีด้วยกับเจ๊ก่อนนะ ประสบการณ์ไปลูกหลานเรา
อืมเดี๋ยวผมจบฟิสิกส์นะ
พัฒนาการไปเรื่อยๆอืม
ผมไม่ได้จบพละนะ
ดีแล้วอืม
เลยครับ
ผมได้จบฟิสิกส์นะ
คนละสาขาเนาะ
แต่ผม
เออ เอามาดูฝีไม้ลายมือทางบ้านเรามั่งก็แล้ว
ผมไปต่อยมวยที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อ๋อ
กัน
ผมชนะตัวมอ
อรุ่งตะวันมาสี่พันครับ
ต่อยสากล
เมฆพยัคฆ์หากว่ามีมากกว่านี้ก็เชิญคู่ต่อไปคู่เอก
ก็เลยได้ไปต่อยอยู่เชียงใหม่กีฬามหาวิทยาลัยประเทศไทยอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้อวดนะครับ
มณีแดงกับเจนนี่ฮะ
แต่เล่าให้ฟังว่า
อ๋อบอกครับ
ทำไมถึงเข้ามาอยู่ใน
วงการมวยป่ะครับ
มณีแดงจอนนี่นี่อย่าลืมนะ
ครับ เอ่อ
เออวันที่ยี่สิบแปดนี่
ก็ไปได้เหรียญทองแดง ไอตัวที่ชนะผมได้เบสบ็อกเซอร์
บ้านไฟดาวรุ่ง ลูกหลานจากทางอุบลนี่
อ๋อ
แต่ผมว่า
มากันหลายคนนะเพชรสมหวังเพชรนรินทร์
กรรมการจับผมเร็ว
พันพิชิตฟ้างาม
ผมว่าผมสู้ได้อยู่
ยี่แปดกุมภาค่ะห้างมาทวี ข้างโลตัสกันทรลักษ์เจอกันเจอกันแต่บนเวทีสามยกตอนนี้ยกสองจ้า ยกสองเออ
แต่ว่ากีฬานิสิตได้ขาเนาะ
บอกให้แล้วนะอาจารย์สุดสาครสนใจอยากย้อนยุค
เขาเขาจับเร็วครับ เขาไม่ได้เพื่อความเป็นเลิศหรอก
ยกที่สองครับ
อาทีมงานลุงตะวันที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
แต่กิฟซ่าน้ำเงินปิ่นมณีโอ้โหมวยหญิงครับถือว่าถูกคู่แล้ว ของดีจากเบญจรักษ์ครับทีมงานท่านทนายวีรศักดิ์นี่ทนายทนายตุ๋ยสจวีรศักดิ์
อ่า
ลุ้นอ้าวนี่น้ำเงิน
พื้นที่พื้นที่พื้นที่
ทีมงาน เสียงเนื้อราชันนี่ทีมงานสิบเก้ามังกรครับกิบซาแดงเอาวางแทงสามยกนะนี่ยกสองเลยครับ โอ้แฟนมวยนี่ชอบนะครับ ประเภทมวยหญิงครับ การวรกิจจันทราพรครับตามปฏิห้ามบนเวทีครับ โอ้โหแข้งครับมาดูครับกิบซ่ากิบซ่าเอา
สู้ไม่ได้เนาะ
อันนี้ก็ได้แขนขา
ทีมงานไม่ให้ถอยครับ
ติดสารวัตร
ปิดมณีต้องเดินครับ
แกออกอาวุธไม่มีน้ำหนัก
โอ้ยเอาต่างคนต่างเสี่ยงเลยครับ มาแล้วเขาเขาเอากิฟซ่า
แล้วแกเตะไม่ถึงก้านคอเตะได้แค่สะโพกสังเกตไหม
ใช่ครับ
ยกสองครับ อ่าวันนี้ไม่เห็นท่านเกษมสมเมืองเลยครับท่านนายกหนองบัวเหลืองนะครับ โอ้ยโดนหมัดโดนหมัดอ้าวมาจังหวะ
โอ้ยพักก่อนพักก่อน
ก่อนที่ระฆังจะมานี่โดนทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับ
เหลืออีกหนึ่งยกนะคะคู่เอกของเราก็ขึ้นมารอค่ะรุ่งตะวันกับเมฆพยัคฆ์
จะออกคล้ายๆกันทุกตัวเลยเนาะ
และหลังจากนั้นก็
แต่จับสไตล์เดียวกันคล้ายๆกันทุกตัวเลย
เป็นรุ่นเล็กใช่ไหมร่มเกล้ากับพิงไนท์ใช่ไหม
ยังไม่แข็งแรงยังไม่แข็งแรงพอครับ
ไวทองคำกับกระเบนขาว
ครับ ปิดเลยนะครับ
สามคู่ที่เหลือ
ผมไปโค้ชมวยมา แต่ว่าผมทำสากลสมัครเล่นแรกๆ อยู่เขื่อนช้างบ้านเขื่อน
อ๋อ
ผมใช้เวลาสามปี ผมล้มโรงเรียนกีฬาได้
โอ้ไม่ธรรมดาโรงเรียนกีฬา
ก็ ย้ำนะครับ
แต่ว่าหมดหมดไปเยอะอยู่
15 กุมภานี้ก็จะมีย้อนยุคประมาณ 7-8 คู่นะครับ ใครที่คาใจอยากล้างตาอยากแก้มือติดต่อท่าน
ดัน
ประเสริฐตรกสังนะครับ
อ่า พอนักมวยซ้อมเสร็จปุ๊บต้องมานั่งคิดคนนี้คนนี้คนนี้
ทีมงานสารวัตรกิติพงศ์นะครับ ประสานเลยนะครับ
พรุ่งนี้จะซ้อมอะไร
15กุมภา
อ๋อ
ที่ที่อำเภอน้ำขุ่นนะครับ
ตัวนี้เขาแก้ตรงไหน แก้ตรงไหนครับ บางตัวต่อยหมัดไม่บิดสะโพก
ส่วนพรุ่งนี้ก็ไปให้กำลังใจทีมงานท่านกำนันเทิดศักดิ์ไปด
แก้
ส่วนมากมวย
ู
บ้าผมผมบ้า
เสือพันธ์พนัน
ผมบอกผมว่า
ส่วนมาก
รัตนบุรีเจอหยกดำอวัฒนาคู่เอกใหญ่
ส่วนมากมวยบ้านเราแบบ ใช้แบบประสบการณ์แล้วก็อันนี้อย่างเดียวไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวเนาะ
แล้วก็ไปดูเพชรมงคล สิทธิ์ว่าน้ำนะครับช่าง 35 เจอกับ
มันทำให้แบบว่ามันขาดไปนะขาดตรงนั้นไป ทั้งอาหารการกินทั้งหลายๆอย่างต้องรวมกัน
เสือคิมปอสันติอ้าวคู่นี้เจอกันที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับรายการนัดดี ยกสุดท้ายครับ กิบซ่าแดงครับ น้ำเงินอ้าวนี่ครับ โอ้โหดูครับแกมาครบเครื่องครับ มาครบเครื่องครับ เข่าก็มีครับ ปิ่นเพชรอ้าวน้ำเงินนะปิ่นเพชรแดงนี่กิบซ่า
ถ้าอาหารในโภชนาการยากครับบ้านเรา
ไม่มีมันขาดตรงนี้มาก
ยาก
ๆ ด้วย
มันไม่เหมือนพวกทีมชาติ ครับ ทีมชาติคุณขึ้นโรงแรมมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกต้องทานอะไรบ้าง
ยกสุดท้ายอ้าวเสียงเชียร์เสียงเชียร์ครับ
ว่าเราจะกินต้มมาม่าอยู่มันก็ ไปไหนไม่ได้แล้ว
แม่วันนี้แปลกครับอากาศ
น้ำหวาน
จะไปกินต้มมาม่าอยู่ใช่
เย็นครับ
ครับต้องอัดคาร์โบไฮเดรตเข้าไปให้ได้
อ้าว
ยังกินน้ำอารมณ์อยู่
ปิ่นมณีน้ำเงินครับ แดงกิฟซ่า
มันจะน้ำอารมณ์กินทั้งเหล้ามาเลย
โอ้ดูแกขวางครับกิฟซ่า โอ้ยดูครับอ่าลูกศิษย์อาจารย์ยศพันธ์สุกายครับนี่โรงเรียนเบญจรักษ์วิทยาครับทีมงานบ่อเพชรชนลจักรนี่ทีมงานท่านทนายวีรศักดิ์สจวีรศักดิ์ครับโอ้ยแข้งครับขาครับกิบซ่า โอ้หยุดเลยครับ
เชื่อไหมมันต้องต้องสอนถึงขนาดหน้าตาเลย
อ๋อ